วันนี้ก็เป็นเวลาช่วงตีสี่ครับ ก็เจอประมาณสองดอกครับ ก็วันนี้มาแก้มือครับ อีกดอกหนึ่งเอ๊ะ บานหาย เออนี่ไม่ได้ใช่ นี่ครับ มาพบกัน คลิปหน้า นี่ครับ แล้วก็พอได้ เล็กน้อย วันนี้ก็แก้มือครับ เดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เจอครับ โอ้ย อืม เป็นดงเลยครับ โอ้ ขายทั้งนั้น ก็เจอบานไว้นะครับ แต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วก็เอา ฮะ เดี๋ยว นี่ฮะ ค่อยๆตัดเลยนะ ใส่เลยเด้อ มีอีกดอก ข้างต้นไม้อีก มันจะ อืม เก็บ ครับ เก็บเลยเก็บเลย
ขายเอาดีเนาะ
อืม นะครับ เราก็จะมา เก็บเห็ดละโงกครับ โอ้ย แท้ของแท้ อือหือ หาได้ทั้งทั้งยันเช้าเลยครับ เพราะเราออกเดินทางมาตั้งแต่ตีสาม พื้นที่ห่างไกล โอ้โหหักหัว เละเละเละ อะไรต้นไป ดอกกระจุยอยู่นะบาน
เปียกเปียก เปียก เต็มคุแล้ววะ
นี่บ่ ต่อไป
ไปนั่งคอยได้เต็มคุแล้วเนาะ
นั่น
คนไม่เต็มก็เก็บรอด้วย
มันแม่นบ่
บ่แม่นอันเนี้ยเนี่ยเห็ดละโงกหินเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเอาทิ้งเลยเหยียบทิ้งเลย อย่างเงี้ยละโงกหิน
นี่ขาพี่นี่จะเหยียบแล้วนี่
เออรู้แล้วก็เห็นอยู่ สองดอกไง
เอาตัดตีนเลยบ่
นี่ครับสุดยอด มาแป๊บเดียวนี่ห้านาทีเลยเต็มคุแล้วครับ
เฮ้ยอือหือหายหัวหลุด
ครับ เมนูอะไรก็แล้วแต่เจ้าที่จะรังสรรค์นะครับ
คลี
ก็มีไข่ด้วยบานด้วย ผสมปนเปกันไป ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มี แต่ไฟจะหมดกัน
ดอกสีนี้มันน่าดู ดอกแดงๆนี่นะอ้วนๆตะปุตะปุนี่เนาะ
น่ากินอยู่เนาะ
อืม ในบัวไปก็แบบนี้แหละเมื่อวาน กำลังเป็นไข่ออกพอดี จบตะปุปุ๊ปุ๊ ดอกนี้กำลังจะบานแล้วนี่ เริ่มแห้งเหี่ย
ก็วันนี้ก็มีเมนูเด็ดครับ เห็ดละโงก
เมนูเด็ด เด็ดด่วน
หรือว่าทางเหนือเขาเรียกเห็ด ไข่ห่านนะครับ
เมนูเด็ดเห็ดละโงก ใส่ไปไม่ใส่มาหอบหรอก
รับรอง อร่อยแน่ ก็จะแยกเป็นส่วนๆนะครับ อันไหนแซ่บก็กินทีหลัง อันไหนไม่แซ่บก็กินก่อน
มันก็แซ่บ
แซ่บเบิด ไม่พร้อมกันเหรอ
ก็กินอะไรบ่แซ่บก็กินคือเก่า
ไงว่ามึงลงปุ๊บกูสั่งปั๊บหมดได้ไงวะไอ้เงี้ย
ภาพปีแล้วครับ ภาพปีแล้ว
คุณช้าไปหนึ่งวีน่ะ
บอกคนติดตามผมเยอะโอเค ลงแป๊บเดียวหมดอีก
โอ้นี่ก็เต็มหม้อเลยเนี่ยเฉพาะดอกบานเนี่ย
ก็ทำสองขยักตัวกลางเดี๋ยวกลางวันก็อีกรอบนึง
ดู มันเจอแดดเนี่ยมันบานแล้วนี่ตอนนี้
เออ เออ
เจอแดดบานตรงเนี้ย
นี่ไงก็เป็นตากแดดให้มันอีก